สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดแบบฉบับครัวประไพนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีปีกไก่ เราใช้ปีกไก่ชิ้นใหญ่หน่อย แล้วก็จะมีใบมะกรูด รากผักชี ตะไคร้นี่หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะทำเหมือนไอ้โขกคล้ายๆแบบรังนกอะค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ พริกไทย วันนี้เราใช้พริกไทยป่น เพราะว่าพริกไทยเม็ดเราไม่มีนะคะ เราก็ใช้แบบเท่าที่เรามี เราก็จะมีแป้งชุบแป้งทอดไก่ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเรามาหมักไก่ก่อนนะคะ อันดับแรก ใส่ รากผักชี รากผักชีนี้เราหั่น ลงไป แล้วก็โขลก แล้วเราก็จะมีกระเทียมนะคะ บางคนไม่ใช้กระเทียม แต่วันนี้เราใช้กระเทียมเพื่อกลิ่นหอม เพราะว่าเราจะต้องหมักไก่ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบ ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ โขลกให้ละเอียด เติมเกลือลงไปนิดนึง โอเค จากนั้นเราก็โขลกให้เข้ากัน ตะไคร้นี่เราโขลกไปเลยนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดโขลกลงไป จากนั้นเราก็ใส่พริกไทยนะคะ วันนี้เราใส่พริกไทยป่น ใส่ลงไปนิดเดียวเพราะว่าให้มันไปคลุกเข้ากับตะไคร้ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนิดนึง เห็นไหมคะ ตะไคร้ของเราก็จะเป็นเส้นฝอยๆ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาคลุกไก่กัน แล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดที่เราโขลกเข้าไปแล้วก็ตะไคร้นะคะ ใส่เยอะก็หอมสมุนไพร ใส่เข้าไปเลย นี่ก็จะมีเกลือ นี่ค่ะ ซอสหอยนางรมอย่างดี ใส่เข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ คลุกเข้าไปกับเนื้อไก่ ใส่ไม่ต้องใส่มากนะคะ ใส่แค่เวลาทอดจะได้ไม่ต้องติดกระทะ โอเค จากนั้นเราก็ใส่ พริกไทย ไป โอเค เพิ่มความหอมนะจ๊ะ จากนั้นคลุกเคล้า ไก่กับแป้ง ให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ เราตั้งไฟให้เดือดนะคะ ใช้ซึ้งก็ได้ อันนี้เราใช้หม้อแบบที่เป็นซึ้งนะคะ เอาไก่ที่เราหมัก เสร็จเรียบร้อยใส่ลงไป เมนูนี้ที่เรานึ่งนี้ก็เพราะว่าเราจะให้ไก่สุกนะคะ เวลาไปทอดมันจะได้ไม่อมน้ำมัน ไก่ก็จะสุกพอดี เราใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ จากนั้นตะไคร้ที่เราหมักแช่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยนะคะ เรามาทอด ตะไคร้ก่อนเลย ตะไคร้เราเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักพักไว้ จากนั้น ไก่ที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นำไปทอด ให้เหลืองกรอบ ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ที่เราใส่ตะไคร้ลงไปกับใบมะกรูดเพื่อให้กลิ่นมันหอม โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมนูไก่ทอดตะไคร้สูตรครัวประไพ